โรงเรียนอนุบาลนาคสมุทรเดชอุดม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 5 เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดใหญ่ ในปีการศึกษา 2568 มีนักเรียนทั้งสิ้น 1,231 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 73 คน โดยเป็นครูชาวต่างชาติจำนวน 5 คน มีรองผู้อำนวยการ 2 คน ได้แก่ 1. นางสาวสุภัทนิษฐ์สิงห์สงหา 2. นางสาวสุภาวินีบุญศรี โดยการนำของนายวีรสิทธิ์วงศ์วรรณผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลนาคสมุทรเดชอุดม ขับเคลื่อนด้วยพลังของทุกภาคส่วน ภายใต้วิสัยทัศน์ โรงเรียนแห่งความเป็นเลิศ เรามุ่งมั่นจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และใช้นวัตกรรมทางการศึกษา เพื่อพัฒนาองค์กร และนักเรียนของเราให้มีคุณภาพอย่างสูงสุด โดยทางโรงเรียนได้จัดทำนวัตกรรมดังต่อไปนี้ นายวีรสิทธิ์วงศ์วรรณผู้อำนวยการโรงเรียน จัดทำนวัตกรรม การพัฒนารูปแบบการส่งเสริมสมรรถนะการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ที่ครอบคลุมการพัฒนาพหุปัญญาของผู้เรียน ด้วยกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC โดยนวัตกรรมจะส่งผลให้ครูผู้สอนมีสมรรถนะการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ตามแนวพหุปัญญา นักเรียนได้รับการจัดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ นางสาวสุภนิษฐ์สิงห์สงหา รองผู้อำนวยการโรงเรียน จัดทำนวัตกรรม การนิเทศภายใน เพื่อส่งเสริมสมรรถนะการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ในการพัฒนาผู้เรียน สู่การเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 โดยนวัตกรรมจะส่งผลให้ครูมีสมรรถนะในทักษะการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning นักเรียนมีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 สถานศึกษามีรูปแบบการนิเทศในโรงเรียน นางสาวสุภาวินีบุญศรี รองผู้อำนวยการโรงเรียน จัดทำนวัตกรรม การพัฒนาสมรรถนะ การจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอน โรงเรียนอนุบาลนาคสมุทรเดชอุดม ด้วยกระบวนการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยนวัตกรรมจะส่งผลให้ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ มีสมรรถนะการจัดการเรียนรู้ โดยใช้เทคนิคกระบวนการคิดขั้นสูง นักเรียนมีสมรรถนะการเรียนรู้วิทยาศาสตร์เพิ่มเติม และนอกจากนี้ยังมีนวัตกรรมที่จัดทำขึ้นโดยคุณครูของเราเพื่อพัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพ ดังนี้ คุณครูปาริชาติตีจันทร์จัดทำนวัตกรรม สร้างสรรค์งานประดิษฐ์จากกระดาษ ด้วยกระบวนการ Active Learning GPAT 5 Step รายวิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1/2 คุณครูละวินนิพาลุนลา จัดทำนวัตกรรม Verb to be with ยำหมูยอ คุณครูชัญนัทธารหอม จัดทำนวัตกรรม การพัฒนากระบวนการการจัดการเรียนรู้ การอ่าน การเขียน ด้วยกิจกรรมเหรียญโปรยทาน และวัฒนธรรมการทำบุญของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2/3 คุณครูภัทราพรใจบุญ จัดทำนวัตกรรม การพัฒนาทักษะการใช้ภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่น โดยใช้นวัตกรรม จิ๊กซอว์มนต์เสน่ห์ภาษาถิ่นอีสาน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 คุณครูเบญจมาศไหว้พรหมจัดทำนวัตกรรม การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เรื่องโดมิโนคำพ้องอีสานบ้านเฮาผ่านกระบวนการโดยใช้เกมเป็นฐาน อันนำไปสู่การมีส่วนร่วม และพัฒนาทักษะความคิด คุณครูพูนทรัพย์บุญเจือ จัดทำนวัตกรรม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ โดยใช้โครงงานเป็นฐาน เพื่อส่งเสริมการคิดอย่างมีวิจารณญาณ และการคิดแก้ปัญหาของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 คุณครูมณีรัตน์เสงสมวงศ์จัดทำนวัตกรรม การจัดการเรียนรู้ภาษาไทย แบบ Active Learning เพื่อพัฒนาพหุปัญญา สมรรถนะในศตวรรษที่ 21 เรื่องการอ่านจับใจความสำคัญ จากนิทาน นิทานพื้นบ้าน ด้วยเทคนิคคำถาม 5W1H ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 คุณครูณัชนันยานุ จัดทำนวัตกรรม การพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ STEM ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เรื่องสบู่สมุนไพร หอมไกรไร้สารเคมี โรงเรียนอนุบาลนาคสมุทรเดชอุดม คุณครูนลิศลาวงศาเคน จัดทำนวัตกรรม การจัดการเรียนรู้เชิงรุก ร่วมกับแนวคิด Gamification เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน วิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เรื่องทศนิยม คุณครูปองหทัยเทียมสุวรรณ จัดทำนวัตกรรม ชุดฝึกคำศัพท์ภาษาจีน เรื่องสถานที่ท่องเที่ยวอำเภอเดชอุดม ด้วยโมเดล ถาม ตอบ เขียนสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 คุณครูสุกัญญาพิมพา จัดทำนวัตกรรม การพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ เรื่องภูมิปัญญาท้องถิ่น อุบลราชธานีสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 คุณครูสุรสิทธิ์ขวัญแก้ว จัดทำนวัตกรรม การจัดการเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐาน เรื่องการผลิตสินค้าและบริการสู่อัตลักษณ์ผลิตภัณฑ์ชุมชน เพื่อพัฒนาทักษะการทำงานเป็นทีมของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 คุณครูทวีศรีชาลี จัดทำนวัตกรรมการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เรื่องการปลูกผักไฮโดรโปนิก ผักสะระแหน่ในกล่องโฟม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ด้วยการจัดการเรียนรู้โดยพหุปัญญา คุณครูจุฑามาศบั้งทอง จัดทำนวัตกรรม การพัฒนาสมรรถนะการจัดการเรียนรู้ทางคณิตศาสตร์ แบบ Active Learning ด้วยกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ GPAT 5 Step เพื่อเสริมสร้างปัญญาด้านตรรกศาสตร์ และคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เรื่องเสน่ห์เทียนหอมในโลกแห่งรูปทรง คุณครูมาลัยพรพคเวศจัดทำนวัตกรรม การพัฒนาสมรรถนะภาษาเพื่อการสื่อสาร โดยใช้แนวคิดการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ด้วยกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ GPAT 5 Step รายวิชาภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เรื่อง Local Products คุณครูวิลาพรสายสมบูรณ์ จัดทำนวัตกรรม การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เรื่องการคิดแก้ปัญหาของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ด้วยการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน ร่วมกับแผนผังความคิด Mind Mapping และนี่คือนวัตกรรมการศึกษา พลังที่จุดประกายความรู้ เสริมสร้างปัญญา และหล่อหลอมผู้เรียนให้ก้าวสู่ความเป็นเลิศ จากห้องเรียนของเราสู่เส้นทางอนาคตไร้ขีดจำกัด เรากำลังสร้างคนรุ่นใหม่ที่พร้อมแข่งขันบนเวทีโลก ด้วยความรู้ที่ลึกซึ้ง ด้วยทักษะที่เฉียบคม และด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่ ทุกความสำเร็จของผู้เรียน คือเกียรติยศของครู ทุกก้าวย่างที่ก้าวไกล คือพลังศรัทธาของแผ่นดิน นี่ไม่ใช่เพียงนวัตกรรมเพื่อการศึกษา แต่คือพลังอันยิ่งใหญ่ ที่ยกระดับคุณภาพผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศ และพัฒนาอนาคตชาติ ให้ยั่งยืนอย่างสง่างาม